สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีประจำวันที่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
นี่นะวันที่สิบสาม
เฮ้ย
สิบสี่
แม่นบ่วะ
แล้ว ก็หลงหมูเว้น มื้อนี้วันที่สิบสี่กันยายน
สิบสี่กันยา
วัน ที่สิบสี่
ขณะนี้เวลา
ตีห้าห้าสิบเก้า
โอ้สิหกโมงแล้วพี่น้อง
ตีห้าสี่สิบเจ็ด สิมาตรวจเลือดเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่ากินเห็ดไอ้นั่นไปสิลองเบิ่ง เห็ดผึ้งเทียนไป ทำการตรวจด้วยหมอวิทย์ ใช่ เอ่อเครื่อง ประมาณห้าพันเลยค่ะเด้อห้าหกพันพุ่นแหละคันแม่นพร้อมอุปกรณ์ก็อย่างแพง
ของยี่ห้อนี้
ค่ะ แต่ว่าอันนี้ พระอาจารย์ไพฑูรย์ ธีระศรีโรเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ซื้อมาถวาย ซื้อมาถวายเพิ่นแล้วก็มันมีอาจจะมีหลายอันโอ๊ย หัวมันดังขอบแคบขอบแคบกะเผาอันนี้เผาแล้วเนี่ยก็บ่ได้ นะคะเนาะเพิ่นอาจจะมีหลายอันเพิ่นก็เลยแบ่งให้ส่งมาแบ่งให้สาวเจ้ยใช้ บอกพร้อมแนะนำวิธีการใส่ วิธีการใส่สาวเจ้ยก็ไป ปรึกษา หมอนำ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มาลุ้น ว่าน้ำตาล สิหลายบ่ กินเห็ด เนาะค่ะเนาะ เสียงหลวงพ่อลั่นระฆัง ทำการตรวจ ขณะนี้
มา
เวลา ตีห้า คันคนไปเบิ่งตอนทางแรงกันนึกว่าแต่สาวเจ้ยตรวจทางแรงเด้อค่ะเด้อ แต่สาวเจ้ยตรวจตอนเช้า
นิ้วได้นิ้วนี้นะ
อืม อืม ลุ้นกันเลย อืม แปดสิบสี่ กินเห็ดเผิงเทียนเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันแล้วกัน มื้อก่อนเก้าสิบเพราะว่ากินบักเขือพวงหลาย มื้อนี้กินเห็ดเผิงเทียนตาย <laughs> นี่แหละค่ะ
แปดสิบสี่นะครับนี่ วันที่สิบสี่เดือนเก้า
อืม
นี่ครับ วันที่สิบสี่เดือนเก้า เวลาตีห้าห้าสิบเก้า
อืม
ระดับน้ำตาลแปดสิบสี่ครับ
อืม
เจริญพร
จะตุโย <laughs> เจริญพร อืม ดี
อัดเข้าไปน้ำตาล ลด
บ่นี่แหละเวลาเขาจะไปไปหาเห็ด ย่างแล้วมันเมื่อยขาดหวานเลยก็บ่ได้ ต้องพกขนมปังหรือว่ากระน้ำเฮลซ์บลูบอย เมื่อคืนกินเห็ดผึ้งเทียนลงไปรู้สึกอันนี้เลย รู้สึกว่าร่างกายเป็นแปลกๆเลยค่ะเด้อพี่น้อง เป็นแปลกๆคือว่าในร่างกายมันแบบ มันแบบวุ่นวายแบบใดล่ะ วุ่นวายแบบมีแห้งอะ วุ่นวายแบบมีแห้งแบบเป่าๆจะได้ดอก สะเจอความความรู้สึกหูรู้สึกได้เลยค่ะพี่น้อง นี่แหละ มันก็กินบักเขือพวงหอบหนึ่งผู้เดียว ก็สิได้เก้าสิบ จำนี่แหละค่ะพี่น้องให้เบิ่งว่าสะเจย เช็คน้ำตาลน้ำตาลเท่าใด ทำความสะอาดเครื่องไม้เครื่องมือ ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนสวัสดีค่ะเก็บตกให้เบิ่งค่ะ หลังจากตรวจเลือดแล้วเด้อค่ะเด้อ อาหารเช้า ของสาวเจย นั่นก็คือกาแฟดำขาดบ่ได้คัน บ่ได้กินมันบ่มีแห้งแม่พี่น้องมันจังใดดอกกาแฟดำก็คือบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่คอฟฟี่เมทเลยค่ะกินแบบขมๆเลย อ่า ก็ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากที่วันที่เก้าสาวเจยไปตรวจมาอยู่พระโรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่หลังจากที่ออกมามื้อนั้นกินมะเขือพวงหลายๆกะเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดค่ะบ่แม่นเก้าสิบโดยตรงเก้าสิบเอ็ดน้ำตาลลดลงเหลือเก้าสิบเอ็ดกินมะเขือพวงหลาย บัดนี้มื้อวาน ไปกิน เอ่อเห็ดผึ้งเทียนที่มีรสชาติขมเนาะค่ะเนาะสาวเจยก็เลยอยากรู้ ก็เลย ตรวจเบิ่งตอนเช้าก็งดน้ำตั้งแต่สองทุ่มบ่ทันถึงสองทุ่มดอกค่ะงดน้ำงดน้ำงดอันนี้ก็มาตรวจตอนเช้าตีห้าคันแม่นสาวเจยอยากรู้สาวเจยก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะคันมื้อแน่นี่เนาะตื่นเช้ามาก็ ให้บ่าววิทย์เขาตรวจให้ก็เหลือ มื้อแน่ ตอนก่อนที่สิไปหาหมอนั่นก่อนของสาวเจยสิขึ้นสาวเจยก็ตรวจคือกันค่ะตรวจก่อนไปหาหมอก็ร้อยกว่า ร้อยกว่าแต่พอดี มื้อนั้นสาวเจยกินขนม ก่อนสิไปหาหมอกินตอนทางแลงก็มันสิขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ขึ้นร้อยยี่สิบห้าแต่ว่ามื้อนี้ก็ถืออยู่ในระดับต่ำ ต่ำกะคันแม่นไปออกไปข้างนอกหรือว่าไปหากินหาอยากก็ต้องพกของหวานไว้ค่ะพี่น้อง เอ่อ คันแม่น อ่าคันแม่นบ่พกของหวานมันก็สิอันนี้คันแม่นสาวเจยอยู่ซื่อๆหรือว่าอยู่เรือนซื่อๆบ่ได้เฮ็ดอิหยังนี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีเนาะค่ะเนาะน้ำตาลอยู่ในระดับดี คันแม่นไปหาเห็ดหรือว่าไปย่างโคกย่างป่าเหงื่อมันออกน้ำตาลมันออกหลายมันก็สิหน้ามืดก็ต้องพกของหวานส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องขอตัวกินกาแฟก่อน